ผมถามคำแรกเลยผมทำอะไรผิด
อืม
เพราะว่ามันเป็นไปได้มากที่เราทำบางอย่างแล้วเขาไม่พอใจ
ว่าเวลาที่เรามีอารมณ์ข้างในเราไม่สามารถจะอธิบายมาเป็นคำพูดได้เจ๊ก็จะบอกเขาแบบแป๊บนึงแป๊บนึง
อืม อ่า
ขอเวลาเจ๊ก่อนขอเวลาเจ๊ก่อนอะไรเงี้ยแต่เขาจะเป็นสายที่แบบ
บอกมาดิบอกมาดิ
ไม่ได้เป็นไรเป็นไรอะไรเงี้ยหนูก็จะแบบแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเจี๊ยบตอบ
เข้าใจแล้ว
ตอบตอบตอนนี้จนเจี๊ยบต้องแบบโอเคมา เจี๊ยบเข้าใจตัวเองละ ตอนเนี้ยเจี๊ยบเป็นอย่างนี้นะ1 2 3 4 5เป็นอย่างนี้นะแล้วเป็นอย่างนี้นะโอเคแล้วมันต้องอย่างนี้เขาก็จะถามมาแล้ววิธีการแก้วิธีการแก้คืออะไรวิธีการแก้ เนี่ยไม่
คนนี้
เขาก็เป็น
เข้าใจหนูว่า
ก็วิทยาศาสตร์หนักมากเนาะ
ใช่ใช่เขาสมองซีกขวากับซีกซ้ายจริงๆอ่ะ
ใช่วิธี ใช่วิธีการแก้หนูก็ต้องแบบวิธีการแก้วิธีการแก้โอต้องโอโอยังไงต้องให้ต้องทำอะไรเจี๊ยบต้องการให้ปูกอด
แก้ยังไงเดียว
บอกไปเลยเป็นประโยชน์เขาก็จะโอโอนะ โอโอนะอย่างเงี้ยค่ะบางทีมัน ก็แบบช่างมันละกัน
ต้องอารมณ์นี้เพราะผู้หญิงบางคนนะคะ จะไม่ได้อยากบอกตรงๆแต่อยากให้เข้าใจสิว่าตอนนมวันนี้ทำอะไร
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะไม่ได้ไม่ได้อยู่กับปูไข่
จะไม่เข้าใจยังไงอะพี่ไม่รู้
อยู่กับปูไข่ไม่ได้ค่ะอย่างสมมติว่าเวลาเกิดเรามีอะไรกระทบจิตใจเราแล้วเรารู้สึก อย่างเงี้ยเขาจะถามอย่างนี้เป็นอะไร เราต้องแยกอารมณ์ให้เขานะพี่อัน โกรธ
น้อยใจ
เสียใจ น้อยใจ ไม่พอใจหงุดหงิดใจคือถ้าเกิดเขาถามมาคำถามแรกโกรธเหรอ ไม่ได้โกรธอะถ้าเป็นผู้หญิงไม่ได้โกรธ แล้วเป็นอะไรเปล่า
ก็ไม่กดก็ดีดิ
อ้าวแล้วเป็นอะไรเปล่าไม่ไม่ไม่เปล่าเนี้ยมันมีอะไรเจ๊ต้องบอกปูให้ได้ว่าเป็นอะไรเจ๊ต้องไปนั่งแยกว่า
อ้าวก็
โอเค
มันเป็นส่วนผสมของอะไรบ้าง
โอเคตอนนี้ฉันรู้สึกอะไรเจ๊ก็ต้องพูดกับเขาว่าโอเคตอนนี้เจ๊เสียใจอยู่นะ เจี๊ยบเสียใจเพราะว่าสิ่งที่ปูพูดกับเจี๊ยบคำนี้สำหรับปูอาจจะไม่รู้สึกแต่สำหรับเจี๊ยบเจี๊ยบรู้สึกกับคำนี้มากเจี๊ยบเซนล่ายาวไปเลย
เอาจริงๆนะมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่นี่ขนาดฟังตอบปัญหาความรักกันมาเป็นสิบสิบปีนะบางทีมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ว่าแกไปจัดการกับตัวเองถามตัวเองซิว่าตอนนี้รู้สึกอะไรเพราะบางทีอารมณ์ของผู้หญิงอะค่ะมันมวลมันก้อน
มันเป็นก้อนนะคะ
และบางทีเราก็แสดงออกเกินความรู้สึกจริงๆเพราะไอ้ความน้อยใจของฉันต้องการทำให้เธอเสียใจที่สุดกับที่เธอทำกับฉันอย่างนี้
ใช่
ชอบ inner พี่อ้อยมาก
แต่คราวนี้พอปูไข่ก็จะรู้สึกว่า แยกออกมาดิตกลงคืออะไรกัน่
แยกใช บางทีไอ้จังหวะที่เราได้แยกอ่ะเหมือนกับเราปฏิบัติธรรมอะค่ะพี่อ้อย
ค่ะ ค่ะ เราได้ศึกษาตัวเอง
เราได้ศึกษาตัวเองเราก็แยกดูจนบางทีเราก็ โอเคหายละ
ก็ไม่ได้โกรธขนาดนั้น
ก็ไม่ได้โกรธขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ก็จบไปหาข้าวกินหาอะไรอร่อยๆกินดีกว่าอารมณ์
ก็ได้ก็ได้
แต่ว่าก็โชคดีนะที่เขาเป็นคนอธิบายได้
ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถูกใช่
ใช่
เข้าใจป่ะ
ค่ะ
คือเอาแค่เขาเล่าอ่ะเขายังแยก
อธิบายได้
เขายังอธิบายได้เลยเพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาเป็นคนที่มีความละเอียดอ่อน sensitive หรือจะ over sensitive ในบางอารมณ์หรือบางฮอร์โมนก็แล้วแต่เงี้ยแต่อธิบายไม่ได้เนี่ยซวยเลยนะ
ใช่ผมพังเลยผมก็ไม่รู้ไปไหนต่อเลยไม่รู้จะพูดด้วยคำว่าอะไรไม่รู้ว่าเมื่อไหร่หายโกรธแล้วมัน คือมันก็คือโชคดีแหละครับ
เชิงวิทยาศาสตร์
บางวันผู้หญิงก็อยากใช้อารมณ์บ้าง
หนูอยากใช้อารมณ์บางวันหนูก็แบบไม่อยากใช้เหตุผลเลย <laughs> ไม่อยากมีเหตุผลแล้ว
แต่แปลว่าหลังจากนั้นไม่ทะเลาะกันเลยเหรอเคยมีเรื่องอะไรที่แบบเอาไม่อยู่เลยไหม
ไม่มีเลย
อธิบายไม่ไหวแล้วเงี้ย
ไม่มี
ไม่มีอะแต่ในความใดๆทั้งหมดก็คือเราฟังกัน พอเวลาเจี๊ยบพูดปูไข่ฟัง
ใช่
อืม
เวลาปูไข่พูดเจี๊ยบก็ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้สำคัญ ค่ะ แม้กระทั่งการเรื่องดูทีวี
อย่าพูดเรื่องดูทีวีเพราะไม่มีทีวีให้ดูก่อน
ค่ะ เนี่ยคืออันหนึ่งที่แบบ
ก่อนเรื่องดูที